ผมหรั่งขาว ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เอราสิงห์เพชรมรกตรอยฝรั่งครับ
ก็คือพวกตัวใหญ่ช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณ ร้อยห้าสิบ
น้ำหนักปล่อยๆนะ
ห้าสิบปอนด์
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบพอดีเลยเหรอ
ใช่
อืมเรามวยสไตล์อะไรฮะ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
ก็
ทักษิณเล็กเคยเจอกันไหม
เคยครับแพ้เข้ามา
กี่ไฟต์ อืม
ที่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อไฟต์ล่าสุดเลย
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ไฟ
ต่อยอ๋อแพ้เขามาวันนั้นตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบวันนี้ต่อยร้อย
สามเจ็ด
อ๋อเวทเดิม
ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมถ้าไปชั่ง
ไม่ครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
น่าพอดีครับ
คือมาสบายๆร่างกายตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
แล้ววันนั้นเราแพ้เขานี่แพ้ลูกไหน
ก็ ผมไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คาใจครับ
อ๋อคือคาใจเลยว่าแพ้ยังไง
ครับ
แล้วเขามีลูกอะไรแบบจุกจิกกวนใจสำหรับเรา
มีลูกเตะซ้ายสิบ
อืมแล้ววันนี้
ฝีมือ
รับมือมาแล้วซ้อมเตรียมมาเลย
ครับ
แล้ววันนี้เรามีอาวุธอะไรเสริมมาเจอเขา
ก็ ไปเรื่อยๆผม
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะแต่วันนี้เราเอาคืนให้ได้แหละแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
คือคาใจมากเลยว่าแพ้ตรงไหน
ใช่ครับ
อยากจะรู้วันนี้เลยต้องพิสูจน์
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมาที่รวมทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณร้อย
ร้อยกว่าไฟต์ได้เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ใช่ สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราไปนิดหน่อย
ก็ฝากเป็นมวยคนสงขลาช่วยเป็นกำลังใจผมมาเยอะครับไฟต์นี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะวันนี้ต้องล้างตาให้ได้แล้วคู่เอกช่องทูด้วย
ครับผม ครับชิงแชมป์เลย
โอเค อ่าของแชมป์ด้วยเหรออ๋อมีเข็มขัดด้วย
ครับ ครับ
โอ้โหเลยต้องเอาให้ได้เลยอย่างนี้
ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ
ครับ